เดี๋ยวพี่แจ๊กกี้จะลองให้ดู สักสองอัน อันนี้เตรียมให้หมดแล้วนะ สามารถใช้ได้ทันทีทุกอย่าง เขาใส่เยอะนะจะได้เห็นก่อน
เป็นยังไง ใส่
น้ำเกลือ
อ๋อแล้วอย่างว่าเป็นพ่นยา
ไอ ใส่ใส่ปริมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผู้ดูแลเนาะแล้วแต่
แล้วทำไมบอกว่าพ่นยา ก็ไม่ใช่
อันนี้คือ
ก็น้ำเกลือ
เซตพ่นยา
ก็เมื่อกี้ก็น้ำเกลือไม่ใช่เหรอ
อืมนึกว่าจะทำ
ก็น้ำเกลือน้ำเกลือสำหรับคนไง
เออนะ
น้ำเกลือยาเหรอ
พี่แจ๊กกี้คะ
ฮะ
อ่าระเบียบก็อยากถามค่ะ
อันนี้อะไรพี่ที่เอาใส่อะค่ะน้ำเกลือเหรอ
ว่า น้ำเกลือสำหรับพ่นยา
ไม่มีตัวยา
ไม่มียาก็คือพ่นน้ำเกลือ
ไม่อันนี้พี่พี่แจ๊กกี้แค่ test ให้ดู
อ๋อจริงๆต้องมี
พ่น
อ๋อ
ผสมยา
เออใช่ใช่
หน่อยพ่นก็ป้อคิงของยายมาทีดะ
อันนี้อันนี้คือ test ให้ดู
ก็พ่นน้ำเกลือ
ดีพ่น มันหายใจดีมันหายใจโล่งมันได้ยา
ใช่
แล้วมันต่างจากน้ำพ่นยาหรือเปล่าพ่น
เรา
ยานั่นมันจะยาต่างหากยาพ่นอ่ะ
ไอออกซิเจนจะได้
ยาขยายปอด
ถูก ถูก
อ๋อ
<laughs> เลย พี่พูดถูก
เขาจะเอายามาผสมนี่ทีนึงถ้ามันเป็นถ้ามันเป็น
ไม่ไม่ไม่เฉพาะยาถ้าขายยากับเฉพาะยา
อ๋อ
ถูก
ออกซิเจนหรือว่าน้ำนี่เลย
อันนี้เอามาสมมุติบ่ได้ตัวเนาะ
เออ เอามาสมมติ
ใช่
อ๋อโอเคค่ะ
พี่แจ๊กกี้เอามาสมมติให้ดู
ไม่เห็นพี่บอกว่าพี่เตรียมให้หมดแล้วไงก็ถ้าพ่นยาก็เอานี้หนูถึงถามว่านี่คือยาเหรออย่างเงี้ย
อ๋อมันอันนี้จริงๆนะถ้าใช้ตัวนี้ก่อนใช้ตัวนี้พ่นก่อนก็ได้อันนี้มันคือน้ำมันสไลด์
มันคือน้ำเกลือถูกป่ะ อ๋อ
น้ำมันสไลด์โอลิเกตที่มันเป็นสำหรับอันนี้ให้ให้โรคคอชื้นแต่ไม่ไม่ใช่ขยายหลอดลม
อืม ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะใช้เพราะว่าถ้าเราพ่นยามันมันไม่ใช่
อืม
emergency แล้วมันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนแล้วเนาะเราก็ต้องบอกคุณมาร์ตินอยู่แล้วคุณมาร์ตินจะให้ยาไง
อืมโอเคค่ะ
เนาะอันนี้คือทดลองให้ดูว่ามันยังไง นี่คือพ่นยา มันก็จะขึ้นมามันจะปรับตรงนี้เลยนะแต่อย่าลืมว่าถ้าถ้าเราจะพ่นยาให้เราปิดปิดตัวบอลลูนออกซิเจนกันนะ
อืม
ถ้าเราเปิดทั้งตัวนี้เปิดทั้งตัวนี้ เครื่องพังเลยนะเพราะว่ามันไม่ขึ้นมันไม่มัน มันเป็นเครื่องแค่แบบ ยังคุณภาพยังนั้นอยู่นะเออ อันนี้ก็ตามนี้ ถ้าปิดก็คือปิดตัวนี้ แล้วก็ถอดตัวนี้ออก เนาะแต่ถ้าเรื่องการล้างอะไรเราไม่ต้องพูดถึงคนรู้อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องออกซิเจนก็เหมือนคุณมาร์ตินบอกว่า เราจะเอาไว้ที่นี่ถ้าใครอยากต้องการใช้ ประเมินว่าเออคนไข้เราต้องการใช้แล้วนะก็โทรบอกคุณมาติน
เครื่องเครื่องเครื่องตัวนี้ไม่ไม่ต้อง
เนาะ
warm ใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ต้อง warm
เปิดใช้ได้เลย
เปิดไว้สักห้าถึงสิบนาทีก็ได้
อันนั้น warm
ระวังอืม
เออ เปิดใช้ห้าถึงสิบนาทีแต่ละเครื่องนี้ห้ามใช้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทั้งคืน
ใช่ห้ามใช้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงไอ้
บอกว่า
พี่พี่แจ๊กกี้
ไม่เกินครั้งละไม่เกินสองชั่วโมง
เอาเอาอันนี้มาแปะดูด้วยนะพี่พี่แจ๊กกี้
ครั้งละไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยแปะแปะอยู่ข้างหลังเนี่ยเอาไว้เตือน
แล้วที่บอกสองชั่วโมงคืออะไร
ใช้สองชั่วโมง
เอาไว้เตือนเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ดูว่าคำแนะนำในการใช้งานเครื่องนำตัวเครื่องออกจากตัวกล่องอันนี้ไม่เราไม่พูดถึงนะ
อ๋อ อ๋อ
คือให้หลีกเลี่ยงสถานที่ร้อนจัดน้ำและแสงแดดโดยตรง ให้ตั้งเครื่องห่างจากผนังแต่ละด้านไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย
เลย
หนึ่งร้อยเซนนะให้ห่างอะไรเนี่ยพี่กิ๊กเลยเอามาแปะตรงนี้ จะได้เห็นชัดเนาะเวลาในเครื่อง ก็สรุปว่า เครื่องออกซิเจนเราก็มีตามนี้ ถ้าใครจะใช้ก็โทรบอกคุณมาตินได้ แต่ถ้ารายละเอียดลึกๆเดี๋ยวอันนั้นอีกทีว่า เราจะมีขั้นตอนต่อไป
โอเคคิดว่าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะเราจะคุยต่อกับอาจจะ
ใช่ แต่ที่ใช่